เดี๋ยวนั่ง
กูเลยไม่ได้เรื่องอะไรคลิป
เฮ้ยยืน
เขาถ่ายปลาเตือนเลย
ยืน ทีนี้
นิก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 
ถ่ายปลาเตือน
กูบายบาย เก็บก็เก็บ กูมากวย
มันแต่ละพูด
ฝึกตัวก็ไม่หวา
กันแล้วมันแต่ละเพื่อน
ไม่ยอม
วะ
ตัวมือเก็บเก็บนั่งเก็บเก็บนั่งเก็บนั่ง
ดูหมดแล้ว
เอาแล้วลุง เอาแล้วฮะไม่เอาครับเฮ้ย
หนัง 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 เฮ้ย
เอาแล้วมึง
ไม่ยอมแล้วครับ
ฮะ
ไม่เอาครับ
ต้องเข้ามาเท้าเลยลุก
นี่มีทุกข์มาต่อชีวิตแล้วเนี่ย อ่ะ
ไปตัวนู้นไปตัวนู้น
มึงมึงรู้แล้วมึงมึงต่อเลยนะเจ็บเนี่ยถามว่ากูยังตัวไหมฮะ
ยอมแล้วครับ ยอมแล้ว
รองมึงรองโตเลยอะไร
ลุกขึ้นมา
เยี่ยมมากวันนี้
ยอมแล้วครับยอมจริงเลยครับ
ลุกขึ้นมา
ยอมแล้วครับ
ขโมยลุก
ขึ้นมา
นี่
เอาตีเอง นี่กูมึงเลยรู้แล้วมึงหาแคบลงไปตัว
ลูกวะ
ฮะ
นั่นนี่นะ
คือวะ
หลบดีว่าคลิปนี้ เดี๋ยวเอาไปเผยแพร่ไม่ดี ไม่ต้องไม่ต้องจบ
ออกมากูดิ
ยืนให้มันดีๆ เฮ้ย
กู
ไม่สู้ครับ
มีเบา
มึงเป็นนักเลงมา
ไม่หนักเลยครับ
เออ ต่อไปมึงย้ายมีเป็นมีอีสาบ
ทราบ
ถ้ากูดูข้าวมึงไปถาเพื่อนต่อยอี มึงจะทุนนักวันนี้สาบ
ทราบ
เออ นี่คือการตักเตือน
ๆมึงเงียบมึงลุกบ้าเลย จบการถ่ายทำหรือเปล่า ไป
ขอบคุณครับ วิ่งไป